คำถามตรงนี้ตอนนี้ช่วงนี้เยอะมากนะแล้วก็พอดีนะครับมันเป็นจังหวะที่ ผู้เรียนนะครับ ผู้ที่เข้าเรียนสัมมนานะ ถูกนะสรรพากรเรียกนะไปเสียภาษี มันจังหวะก็พอดีกันเลยนะครับมาคุยให้ฟังนะจะได้หายสงสัย สวัสดีครับ พบกับผม Coach mongkol สอนสร้างบ้านขายนะครับ วันนี้ เราจะมาคุยกันในหัวข้อเด็ดเลยนะครับ สร้างบ้านขายในนามบุคคลธรรมดาครับเสียภาษีตอนที่หน้าที่สำนักงานที่ดินแล้วจบแล้วตรงนั้นนะครับ ปลายปีต้องไปยื่นเสียภาษี อีกไหมนะเสียภาษีประจำปีนะ ซึ่ง หลายคนนะครับสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่ที่เป็นกังวลมากนะครับ นะในเรื่องเกี่ยวกับภาษีนะที่เราจะต้อง จะเสียเยอะไหมมันจะคุ้มค่าไหมกับการสร้างขาย นะกับแล้วสรรพากรเรียกไปเราจะโดนย้อนหลังไหมอะไรพวกนี้ครับ ซึ่งช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่ กระแส แรงเลยนะเรื่องภาษีเพราะ บางอันนี้บางคนก็ต้องไปยื่นนะ ภาษีก็ได้ กลางปีนะมด94นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เคลียร์กันนะครับเคลียร์กันให้หายสงสัยเลยนะครับสำหรับการ สร้างบ้านขายเนาะสร้างบ้านขายในนามบุคคลธรรมดา นะครับ หลังจากที่เราเสียภาษีที่สำนักงานที่ดินแล้ว จบตรงนั้นไหมสิ้นปีนะต้องไปยื่นเสียภาษีอีกไหม นะครับอันนี้ก็แบ่งเป็น2กลุ่มเนาะนะครับกลุ่มแรกนะครับ บุคคลธรรมดาคือคนที่กำลังสร้างนะสร้าง หลังสองหลังอะไรพวกเนี้ยนะ สร้างหลังสองหลัง นะครับกับคนที่สร้าง ขาย 5-6 หลัง7-8 หลังนะครับที่ภายในปีนั้นนะครับ สร้างไว้เยอะอย่างเงี้ยนะเราควรจะไป จะจบหรือว่าไปยื่นต่อนะไปเสียภาษีต่อนะในตอนปลายปีนะวันนี้นะครับ เบื้องต้นนะเดี๋ยวใครเข้ามานะครับผมฝากแชร์ให้ด้วยนะครับคำถามตรงนี้ตอนนี้ช่วงนี้เยอะมากนะแล้วก็พอดีนะครับมันเป็นจังหวะที่ ผู้เรียนนะครับ ผู้ที่เข้าเรียนสัมมนานะ ถูกนะสรรพากรเรียกนะไปเสียภาษี มันจังหวะก็พอดีกันเลยนะครับก็คุยให้ผมฟังไงว่า เป็นยังไงบ้างอะไรวันนี้เดี๋ยวจะมาคุยให้ฟังนะคุยให้ เราฟังกันด้วยเนาะจะได้หายสงสัยแล้วก็ ไม่ต้องไปเป็นกังวลอีกละนะว่าสร้างบ้านขายในนามบุคคลธรรมดาเนี่ย จะโดนภาษีย้อนหลังถล่มมาไหมหรืออะไรเนาะ โอเคเรื่องภาษีเนี่ยนะ เอาตามหน้าที่ของคนไทยเลย นะครับวันนี้ผมจะคุยเฉพาะเรื่องสำหรับสร้างบ้านขายโดยเฉพาะนะครับอันอื่นผมไม่คุยนะครับเฉพาะคนที่ทำ ธุรกิจที่สร้างบ้านขายนะจะมีสร้างบ้านขายอย่างเดียวกับอาจจะทำงานประจำไปด้วยแล้วสร้างบ้านขายไปด้วยเอาคุย เอา2เคสอย่างนี้ก็แล้วกันนะ เคสแรกนะครับ ในการสร้างบ้านขายนะครับคนไทยนะคนที่มีรายได้นะครับคนที่มีรายได้นะ ยังไงก็ต้องไปยื่นเสียภาษีอันนี้ตามหน้าที่นะพูดถึงตามหน้าที่ของประชาชนชาวไทยเนาะนะครับคนไทยนะครับ ผู้มีรายได้ก็ต้องไปยื่นเสียภาษีประจำปีนะครับ กรณีที่เราเป็นคนใหม่นะครับ ปีหนึ่งนะเราอาจจะเริ่มสร้างได้ 2-3 หลัง นะครับแต่เราสร้างบ้านขายนะเรามุ่งหากำไรอยู่แล้วนะแต่ถ้ามันหลังสองหลังอะไรตรงเนี้ยปกติจบที่ที่ดินนะครับ ปลายปี นะปลายปีนะครับเราก็ต้องไปยื่นตามหน้าที่ของเราอะนะครับช่วง ไม่เกิน31มีนาคม นะ ของ ปีถัดไปนะครับ ก็ตรงนี้อันนี้คือไปนะสมมติคือนี้คือไปนะครับแต่ว่านะครับกรณีเรา ทำหลังสองหลังเนี่ยนะ เราอาจจะ ไปหรือไม่ไปก็ได้ นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้เพราะอะไรนะเพราะจริงๆก็เขาก็ไม่ได้ สติ๊กครับคือไม่ได้ที่จะมาแบบเฮ้ยเราต้องไปเสียภาษีนะอะไรเงี้ยนะพอไปแค่ยื่นนะแต่เราไม่ได้เสียภาษีอะไร เยอะหรือไม่ได้เสียภาษีเลยนะเดี๋ยวผมจะบอกให้เพราะอะไรนะครับอันนี้เคสที่ทำหลังสองหลัง นะครับ ถ้าใน ปีนั้นนะอย่างเราสร้าง 7-8 หลังอะไร คือฐานข้อมูลนะของสรรพากรนะครับของกรมของสรรพากรเนี่ยที่ดินเขาจะส่งข้อมูลตรงนี้นะครับไปให้สรรพากรอยู่แล้วนะ เพียงแต่ว่า รายชื่อของเราเนี่ยนะครับ มันจะเป็นที่เขาจะเจอเมื่อไหร่ นะเขาจะสุ่มมาถ้าเราไม่ไปนะ ครับเราเจตนาที่จะเลี่ยงภาษีไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย นะครับสมมติผ่านไปเป็นปีหรือว่า2 ปีเขาก็ยังไม่เจอเงี้ย นะมาตรวจเจอทีหลังก็เหมือนว่าเรา เลี่ยงนะที่จะไม่ไปเสียภาษี ไม่ไปยื่นภาษีประจำปีไม่แสดงตนอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าอย่างนี้นะ ถ้าเคส เราทำหลายหลังยังไงก็คือมุ่งค้ากำไรอยู่ละนะครับมันจะเข้าข่าย40 วงเล็บ 8นะครับก็คือซื้อขายอสังหานะมุ่งหวังกำไรนะครับคือเราก็ต้องไปเสียต้องไปยื่น ประจำปีนะปกติที่ที่ดินเนี่ยมันจบตรงนั้นนะครับ มีเคสนะครับมีเคสเนี้ยเดี๋ยวผมคุยให้ฟังก่อนนะน้องที่คุยกันวันนี้นะคุยกันวันนี้ที่สรรพากรเรียกไป เสียภาษีเพิ่มนะอันนั้นเนาะมี เงินเดือนอยู่ละนะครับไปเสีย91นะพอน้อง91นี่เป็นเดือนนะครับเป็นพนักงานเงินเดือนนะเขาไปเสียอยู่ละแต่ว่ามาสร้างบ้านขายด้วยนะพอสร้างบ้านขายด้วยนะครับ ช่วง ตอน แรกๆครับ 2-3 หลังก็ไม่เป็นไรนะพอช่วงหลัง 5-6 หลังเนี่ย ที่สำนักงานนี่เขาส่งนะส่งข้อมูลไปให้สรรพากรสรรพากรก็มาเรียกนะเรียกมา ตรวจสอบเพิ่มอะไรเงี้ยครับ ก็อันเนี้ยหลายคนกลัวเห็นเขาบอกว่าโอ้โหทีแรกซันนะโอ้ยเราจะเสียไปเยอะจะโดนย้อนหลังไปเยอะไหมอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นกังวลนะครับ ก็ อันนี้เบื้องต้นนะการคำนวณ ภาษีนะครับของสรรพากร เขาก็จะคิดจากนะครับ ราคาขายนะตอนนี้นะถึงปัจจุบันนี้นะครับ เขาคิดราคาซื้อขายของ ราคาประเมินของกรมธนารักษ์นะเขาไม่ได้ตอนนี้เขายังไม่ได้คิดจากราคา ในสัญญาจะซื้อจะขายที่เราซื้อขายกันจริง นะครับในการที่สรรพากรเอามาคำนวณนะวันนี้ยังเป็นราคาซื้อขายในราคาของ ราคาประเมิน นะครับมันก็ยังต่ำกว่าราคาที่ เราซื้อขายกันจริงนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งอันเนี้ย สำหรับคนที่ สมมติไปยื่นภาษีปลายปีเนี่ย เขาเอาราคาขายของ ที่ว่าเนี่ยกรมธนารักษ์เนี่ยครับ มาเป็นตัวตั้งเป็นรายได้ของเราแล้วก็เอามาลบค่าใช้จ่ายนะค่าใช้จ่ายมาจากไหนค่าใช้จ่ายจากสัญญานะถ้าคนที่ จ้างผู้รับเหมาทั้งของทั้งแรงนะครับ เราก็จะมีสัญญาใช่ไหมสัญญากับผู้รับเหมานะทั้งของทั้งแรงนะครับสมมตินะยกตัวอย่างนะครับขายกันที่2 ล้าน นะครับแต่ว่าราคาซื้อขายนะครับราคาประเมินซื้อขายของณสำนักงานที่ดินในวันนั้นในฝั่งของกรมธนารักษ์เนี่ย อาจจะอยู่แค่600,000นะอาจจะอยู่แค่600,000อย่างเงี้ยนะครับเวลาเขามาคำนวณหักค่าใช้จ่ายบ้านเราเนี่ยเราจ้างผู้รับเหมานะครับเราจ้าง ทั้งของทั้งแรงนะ 700,000อย่างเงี้ย นะเอาสัญญาตรงนั้นเราไปแสดงเราจ้างที่ 700,000 เห็นไหมครับราคาเฉพาะราคาที่เราเป็นค่าใช้จ่ายของเรามันก็สูงกว่าตัวเลขของ รายได้ที่เขานำมาจาก การประเมินของ สำนักงานที่ดินของจากกรมธนารักษ์วันนั้นใช่ไหมเท่ากับว่าอย่างเงี้ย รายได้นะลบค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายมันเกินรายได้ไง นะครับแล้วมาหักลบค่าลดหย่อน ใช่ไหมก็จะเหลือรายได้สุทธิ นะครับก็จะเหลือรายได้สุทธิ นะครับ อันเนี้ยตอนนี้เท่ากับว่าเราจะไม่เสียภาษีละ ตอนเนี้ย เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูงกว่ารายได้ นะงงไหมค่าใช้จ่ายมันสูงกว่ารายได้นะครับพอมันเป็นเงินได้สุทธิทีเนี้ยนะครับเขาก็จะเอา ภาษีที่หักไว้นะที่กรมที่สำนักงานที่ดินตอนที่เราโอนบ้านให้ลูกค้านะ เขาก็จะเอามาลบ นะเงินได้สุทธิที่คำนวณออกมานะครับนะเอามาลบ ทีนี้เรา จะได้คืนภาษี ใช่ไหมเราจะได้คืน หรือจ่ายเพิ่มเนี่ยคือถ้าณตอนนี้นะยังไง ก็ได้คืน นะ แต่ ส่วนใหญ่ก็จะไม่เอาเพราะถ้าคืนก็จะมีการ ตรวจสอบอะไร มันจะเจาะลึกเข้าไปนะครับ ก็เราก็ไม่ต้องไปขอคืนอะไรสักอย่างถ้าไม่ขอคืนมันก็จบง่ายนะเท่ากับว่าไปยื่นตามหน้าที่แค่นี้ณตอนนี้นะครับณตอนนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันก็จะมี มาตรา49 49 ทวินะที่เขากำลังร่างเนี่ยมาตรานี้ออกมานะครับเพื่อ ปรับปรุงให้คนอย่างเราสร้างขายใช่ไหมตอนนี้มันไม่ balance ไงใช่ไหมรายได้ตอนนี้เขายังคิดจาก ราคา ประเมินทุนทรัพย์ของสำนักงานที่ดินอยู่ซึ่งมันต่ำกว่าค่าใช้จ่ายจริงและต่ำกว่า ราคาขายจริงนะครับตอนนี้ร่างไอ้49 ทวิเนี่ยนะครับ ที่อาจจะ ได้ใช้ในอนาคตหรือว่ายังไงนะผมก็ไม่รู้นะครับว่าจะได้ใช้หรือไม่ได้ใช้นะครับเขาก็จะคิดจาก ราคาขายจริงเหมือนราคาสัญญาซื้อขายตอนที่เราโอนแบงก์นะโอนใช้ตัวนั้นนะครับเท่ากับว่าตรงนี้มันก็ จะกระโดดเรื่องการเรื่องภาษีที่หักไว้ตรงนั้นนะที่เราต้องเสียในวันในกรมที่ก็จะกระโดดขึ้นไปเท่าตัว นะอาจจะ2เท่าด้วยหรือนะ ณวันนั้นมันก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าณตอนนี้นะครับณตอนนี้เนี่ยยังคิดราคานั้นอยู่ นะเพราะฉะนั้นอ่ะ ก็สรุปง่ายๆนะครับว่า สร้างบ้านขายในนามบุคคลธรรมดานะครับณตอนนี้นะครับ ถ้าเรา ไปยื่นตอนปลายปีเลยก็ได้นะถัดไปนะอันนั้นนั่นคือเราไปยื่นนะยื่นตาม เขาเรียกว่าแสดงเจตนาบริสุทธิ์ว่าเราอ่ะมีรายได้เราไปยื่นตามกฎหมาย แค่นั้นเองนะครับเสียภาษีไม่ได้เสียแน่ นะครับเสียภาษีนี่ไม่ได้เสียแน่นะครับเพราะเขายังคิดในเรทที่ผมบอกอยู่ นะครับในคิดในเรทของประเมินทุนทรัพย์ของสำนักงานที่ดินตรงนั้นอยู่ซึ่งต่ำกว่าค่าใช้จ่ายจริงอยู่ นะครับ นะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลนะครับคนที่ สร้างขายใหม่อ่ะนะหลังสองหลังอะไรนะครับ แต่ว่าในปกตินะครับเวลาเราสร้างในนามบุคคลธรรมดาเวลาเราจะก้าวไปให้ใหญ่ขึ้นเนี่ย ก็ต้องเป็นบริษัทอยู่แล้ว นะเราต้องไปจดบริษัทอยู่แล้วคงไม่มีใครใช้บุคคลธรรมดาเอาไปทำจัดสรรอ่ะ นะครับอันนั้นก็ ต้อง ไม่มีใครทำแน่นอน นะครับ ก็ตรงนั้นจะเป็นรูปแบบของบริษัทนะซึ่งการเสียภาษีก็ตาม อัตราของบริษัทนะอันนั้นก็จะเป็นอีกเรทหนึ่งวันนี้ผมก็จะคุยเฉพาะในนามบุคคลธรรมดา กับคนสร้างขายใหม่ นะกับคนสร้างขายมือใหม่นะครับก็บอกพวกเรานะว่า คือไม่ต้องกังวล นะคนที่เริ่มต้นเนี่ยนะว่าเราจะโดนภาษีย้อนหลังนี่ เราก็ถ้าไปสร้างขายภายในปีนั้นก็ ไปแสดงเจตนารมณ์นะว่า ในการไปยื่นเสียภาษีปลายปีซะ ประจำปีนะครับอันนี้ก็ง่ายก็ไม่ต้องไปกลัวละนะครับว่า เราจะโดนย้อนหลัง <laughs> หรือว่าโอ้ยเสียภาษีเยอะไม่คุ้มค่ากับการสร้างบ้านขาย ผมก็ฝากนะคนที่มาดูย้อนหลังหรือว่านะพวกเรานะครับคือนะแชร์ให้ คนที่สร้างบ้านขายนะครับเพื่อนเราทำสร้างบ้านขายตรงเนี้ยมือใหม่เหมือนกันหรืออะไรเนี่ยก็แชร์คลิปนี้นะ ก็คือไม่ต้องเป็นห่วงนะเรื่องนี้เพราะ
ใช้
แม้ว่า
อ่าน
กระทั่งในคอร์สนะครับก็จะมีคนถามโค้ชบ่อยนะ ในเพจก็เหมือนกันนะเรื่องเราจะต้องไปยื่นเสียภาษีอีกไหมแล้ว มันจะโดนหนักไหมหรืออะไรเนี่ยนะ ก็มือใหม่สองหลังสามหลังแล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะถ้าเราสร้างขายสร้างไปเยอะก็ใช้บริษัทนะครับเปลี่ยนเป็นบริษัท นะครับในการดำเนินการธุรกิจนี้นะครับเรื่อง เนาะส่วนตัวเลขก็เสียเท่าไหร่หรืออะไรยังไงอะนะอันนั้นวันนี้เราไม่พูดถึงเนาะเราเอาแค่ตัวหลักๆนะแค่ว่า เขามีเกณฑ์ยังไงนะเบื้องต้นนะครับ นะจริงๆภาษีบุคคลธรรมดานะไม่ว่าทำธุรกิจอย่างทำธุรกิจอย่างเงี้ยนะ ก็รายได้สุทธิใช่ไหมปกตินะเกณฑ์ง่ายๆเลยครับรายได้สุทธินะครับ หักค่าใช้จ่ายนะแล้วก็หักค่าลดหย่อน ใช่ไหมหักค่าลดหย่อนก็เหลือเงินได้สุทธินะครับและนำมา คำนวณ ตามอัตราภาษีอัตราก้าวหน้า ใช่ไหมก็ตามเกณฑ์ นะครับ เหลือเท่าไหร่ นะครับก็เอาไป ลบกับ ไปหักนะ ที่เราเคยที่เราเสียไปแล้วที่สำนักงานที่ดิน ที่เราจ่ายไปแล้วที่สำนักงานที่ดินนะครับ ถ้าเราจ่ายตรงนั้นเยอะเราก็ได้คืนเห็นไหมครับ ใช่ไหม จ่ายน้อยก็จ่ายเพิ่ม อย่างเงี้ยนะตอนนี้ยังไงก็ได้คืนนะแต่ถ้าคืนก็อาจจะต้องมีการแสดงเอกสารอะไรเพิ่มเติมเข้าไปอีกเยอะนะ ก็ตรงนั้นถ้าเราไม่คืนก็คือจบอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้น คนที่สร้างบ้านขายนะถ้าเราจะไปยื่นเนี่ยเสียภาษีปลายปีเนี่ย มี2อย่างนะ ถ้าคนที่ จ้างผู้รับเหมาทั้งของทั้งแรงนะครับจ้างผู้รับเหมาทั้งของทั้งแรงเนี่ย ก็สัญญา จ้างเหมานะครับสัญญาจ้างเหมาก่อสร้างเนี่ยนะครับ ผู้รับเหมาตรงนั้นจะเป็นตัวค่าใช้จ่าย นะครับถ้าใครที่แบบซื้อของเองแล้วก็จ้างเฉพาะค่าแรงอะไรเนี่ย เราก็ต้องเก็บบิล นะเราก็ต้องมีบิล นะที่เป็นค่าใช้จ่าย นะครับเวลา รับเหมาเฉพาะค่าแรงนะทุกครั้งที่จ่ายเงินก็ให้เขาเซ็น เอกสารนะใบรับเงินไว้ นะครับเพื่อให้มันมาแมทกัน นะครับเพื่อให้แมทกัน นะเป็นตัวแสดงค่าใช้จ่ายของเรา นะครับตรงนี้นะเราถ้าใครที่เริ่มก็เตรียมตัวไว้แล้วก็เก็บไว้นะถ้าเราไม่รู้นะเราอาจจะไม่ได้ใส่ใจหรือว่าไม่ได้เก็บไว้หรืออะไรเงี้ยนะ ครับแต่ถ้า เรารู้นะก็เก็บ นะ สัญญารับเหมาทั้งของทั้งแรงนะของผู้รับเหมาอันนั้นนะ ง่ายนะตัวหลักเนาะ นะฝากไว้เนาะสองอย่างเนาะนะครับอันนี้คือเรื่องเอกสาร นะครับ ที่เวลาเขาขอดูเงี้ยเราก็ไปแสดงได้ส่วนรายละเอียดนะครับเรื่องเนี่ย จดบริษัทหรือว่าเป็นบุคคลธรรมดาดีหรือว่ารายละเอียดเกี่ยวว่า ต้องเสียภาษียังไงคิดยังไงปกติเนี่ย ในคอร์สของรุ่นต่อไปเนี่ยนะครับอันนี้ผมจะลงรายละเอียดให้นะครับผม มีเนื้อหาอะไรนะครับรายละเอียดนะผม ลงไปให้ในรุ่นที่จะถึงนะฮะนะ รอบนี้ครับหลายใครที่มานี่คือเรื่องภาษีเรื่องอะไรเนี่ยนะก็ จะแจ่มแจ้งกลับไปนะแบบไม่เครียดเลยล่ะนะแบบโอ้ยสบายแล้วทำไม่สบายใจเลย